สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับรายการนิ้วเกี่ยวลวดอีกแล้วนะฮะ ก็ใน EP ที่ผ่านๆมาเนี่ยเราก็พูดถึงคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับมือเบสเป็นส่วนใหญ่นะครับ ในวันนี้เนี่ยเราจะมาดูเรื่องของมือกีตาร์กันบ้าง ผมเองก็ได้รับความอนุเคราะห์นะครับจากแบงค์นะฮะเป็นมือกีตาร์ที่เล่นด้วยกันนี่แหละนะครับ บางคนก็จะเรียกว่าแบงค์ฟองฟอดนะครับ ก็คุณแบงค์เนี่ยเขาก็มีโอกาสได้ซื้อเขาเรียกว่าลำโพง Marshall นะครับลำโพงของ Marshall รุ่น Kilburn 2 นะฮะ ก็ตั้งใจจะซื้อมาฟังเพลงนั่นแหละครับ แต่ก็พอซื้อมาแล้วเนี่ยเขาก็เกิดตั้งคำถามว่าถ้าเราเล่นกีตาร์เนี่ยผ่านลำโพงบลูทูธของ Marshall จะเป็นยังไง เพราะเราเป็นที่รู้กันดีอยู่ว่าลำโพง Marshall เนี่ยก็ค่อนข้างได้คุณภาพนะครับในแง่ของตู้แอมป์กีตาร์นะฮะ ทีนี้ เขาก็เลยถ่ายคลิปวิดีโอนะครับแล้วก็ส่งมาให้ผมนะครับเพื่อที่ว่าจะได้เอามาบอกต่อเพื่อนๆให้ได้รับชมกันว่าเล่นกีตาร์เนี่ยผ่านลำโพงบลูทูธเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็ต้องใช้อุปกรณ์อะไรเสริมบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะฮะไปดูกันนะครับ
สวัสดีครับชาวนิ้วเกลียวทุกคนครับผมวันนี้ผมแบงค์นะฮะก็เป็นมือกีตาร์ที่เล่นวงเดียวกับพี่ต๋องเนี่ยแหละก็คือเล่นด้วยกัน ก็วันนี้ก็อยากจะมาเสนอการที่เล่นกีตาร์ไฟฟ้าแต่ว่าเราไม่ผ่านแอมป์แล้ว คราวนี้เราจะผ่านลำโพงบลูทูธ เผื่อใครที่ ฉุกละหุหรือว่า จำเป็นที่จะต้องใช้ ลำโพงบลูทูธเนี่ยเล่นแทน มันก็มีวิธีก็สามารถที่จะทำได้ อย่างแรกที่ต้องมีใช่ไหมฮะก็คือ ลำโพงบลูทูธ ตัวนี้ของผมเป็น Marshall เนาะ ก็ ผมก็วันนี้ก็จะลองเสียบกับเจ้าตัวนี้ดู แล้วก็ ที่จะขาดไม่ได้เลยก็ต้องมีสาย AUX เนี่ยฮะ 3.5 นะครับผมแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งที่จะขาดไม่ได้เลยก็คือ หัวแปลง แจ็คครับผม มันจะเป็นแบบนี้ ไม่ทราบว่าเห็นไหม นี่ฮะมันจะเป็นอย่างนี้ปุ๊บ เสียบรูมันจะเป็นเสียบกับสาย AUX ที่เรามีได้ ปุ๊บ มันก็จะเป็นประมาณนี้เหมือน อารมณ์เหมือนเสียบกีตาร์เสียบแจ็คกีตาร์ใช่ไหมฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เอฟเฟกต์ multi effect กีตาร์เนี่ยครับ ทำไมถึงต้องมีมันเพราะว่า เราจะเอา ไอเอฟเฟกต์กีตาร์เนี่ย เป็นเหมือน ตัวกลางในการเชื่อมระหว่างกีตาร์ไฟฟ้ากับ เจ้าแอมป์บลูทูธนะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาลองดูว่า จะเป็นยังไง ตอนนี้ผมก็ต่อไว้ละ ปึ๊บปั๊บเรียบร้อย แล้วมันก็จะมีเอฟเฟกต์บางรุ่นนะครับผมที่เป็น multi ที่มันใหญ่กว่าของผมเนี่ยขนาดใหญ่กว่าบางทีเนี่ยข้างหลังเนี่ย ข้างหลังที่มีรูเสียบเนี่ย ของผมเนี่ยมันจะเป็นรู output กับรู phone นะคือรูเดียวกัน ซึ่งมันเป็นรูที่ขนาดหัวแจ็คไม่ใช่รู 3.5 ผมก็เลยต้องซื้อหัวแปลงมาเพื่อที่ว่า จะได้ให้เสียงอ่ะมันออกได้ เพราะว่าต้องใช้หัวแปลงและใช้สายและเสียบอีกทีนึงแต่ว่ารุ่นใหญ่ๆที่ผมบอกเนี่ย คือไอ้รู output เนี่ยกับรู phone อ่ะเขาจะแยกกันรู output ก็จะเป็นแจ็คธรรมดาที่เราเสียบทั่วไป แต่ว่าไอ้ รู phone เนี่ย เขาจะเป็นรู AUX 3.5 เลย ซึ่งสามารถเอาสายเนี่ยเสียบได้เลยไม่ต้องใช้หัวแปลง เดี๋ยวต่อไปผมก็จะลองเล่นให้ดูว่า เสียงมันพอจะไปได้ไหม เวลาเราซ้อมอยู่บ้าน เราไม่มีแอมป์เพื่อนยืมไปหรือว่าแอมพังหรืออะไรก็แล้วแต่ ใช้ไอ้ลำโพงบลูทูธเนี่ยแก้ขัดได้ไหม เดี๋ยวเรามาลองดูกันครับผม เสียงออกนะฮะ ก็ถือว่าเสียงออกนะเสียง clean ก็คือผมปรับไว้ที่เที่ยงตรงหมดเลยนะฮะก็คือ volume เบส แล้วก็เสียงแหลมอะผมปรับไว้ที่5หมดเลย แต่ทีเนี้ยเดี๋ยวผมจะขอเพิ่มเสียงนิดนึงฮะไปเป็นที่ ประมาณ6หรือ7อ่ะ แล้วก็ ลองลดเบสลงมานิดนึงเหลือสัก4แล้วก็แหลมเนี่ยไปสัก6ถึง7แล้วกันอ่ะลองดู อ่ะเมื่อกี้เป็นเสียง clean แบบว่ากีตาร์ล้วนๆเลยต่อไปก็อาจจะมีแบบพวก เสียง chorus reverb อะไรเข้ามาบ้างนะฮะ ก็เดี๋ยวลองดูกัน โอเคอยู่ฮะก็ถือว่าใช้ได้ เวลาเล่นก็ผมว่าก็ไม่น่าเกลียดอะไรนะ เดี๋ยวเราลองเสียง แตกกันมันดีกว่า ลองอีกสักเสียงนึงดีกว่าเสียงนี้จะเป็นเสียงแตกบวกกับพวก reverb อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวลองดูว่าพอจะได้ไหม ก็โอเคนะ ก็โอเค เสียงผมว่าไม่น่าเกลียดนะ ก็สรุปโดยรวม ถือว่าเราใช้งานมันได้ครับ เรียบร้อยครับสำหรับการ รีวิว ในการทำคอนเทนต์วันนี้ก็คือใช้เจ้าลำโพง บลูทูธหรือลำโพงฟังเพลงเนี่ย ก็สามารถที่จะซ้อมกีตาร์ได้เหมือนกันไม่จำเป็นต้องใช้ แอมป์กีตาร์หรือว่าไม่จำเป็นต้องไป บางคนอาจจะช่วงเศรษฐกิจแบบนี้เนาะแบบว่า คือเราอยากซ้อมดนตรีอ่ะเราอยากจะซ้อมกีตาร์ แต่แอมป์กีตาร์เฮ้ยอยากซื้อแต่ ด้วยปัจจัยแล้วเงินต่างๆที่มันต้อง save นะตอนนี้ กลัวว่ามันจะสิ้นเปลืองอะไรแบบนี้ครับผมก็แต่เรามีลำโพงบลูทูธอยู่ที่บ้าน ก็ถือว่าตอบโจทย์นะเอามาใช้ได้เหมือนกัน บางคนอาจจะรู้แล้ววิธีนี้บางคนอาจจะยังไม่ทราบหรือยังไม่รู้อันนี้ผมก็ทำคลิปขึ้นมาว่ามันสามารถทำได้นะครับผมก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไร ถือว่าเสียงออกมาดีทีเดียวแต่ว่า อยากจะนิดนึงครับผมคือ เท่าที่ผมลองเนี่ยคือว่า Multi บางตัวมันจะสามารถปรับเป็น stereo mode หรือว่าเป็น combo front mode หรือว่าเป็นพวก stack อะไรแบบนี้ครับผม คือของผมอะผมว่าในลำโพง บลูทูธเนี่ยปรับเป็นสเตอริโอหรือว่า combo อะถือว่าตอบโจทย์ แต่ถ้า stack หรือว่าอย่างอื่นผมว่ามันจะไอ้นี่ไปละ ก็ลืมบอกไปเมื่อกี้ไอ้พวก IR cab sim อะไรต่างๆ ผมไม่ได้ใส่เลย ก็คือ ปรับเอฟเฟกที่เขามี แล้วก็ ผ่านลำโพงบลูทูธเพียวๆเลย ไม่ได้แบบว่า ไปแต่ง cab sim เอาไมค์อะไรจ่อไม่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 ถือว่าเรียบร้อยครับผมวันนี้ ถือว่าตอบโจทย์นะครับ ก็ เดี๋ยวครั้งหน้าหรือโอกาสหน้าถ้าผมมีโอกาสผมก็ จะทำคลิปดีๆ แบบนี้มาให้ชมอีกนะครับผมวันนี้ก็ยังไงก็ฝาก แฟนคลับหรือ FC หรือว่าสหายชาวนิ้วเกี่ยวลวดได้นะครับผมก็ ยังไงวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับผมแล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันโอกาสหน้า ถ้ายังไงอาจจะเจอผมกับพี่ต๋องอยู่ด้วยกันก็ได้ แต่ตอนนี้อาจจะยัง เจอกันไม่ได้ครับเพราะว่าน้องโควิดได้ทำการแยกผมกับพี่ต๋องไว้ฮะไม่สามารถไปเจอกันได้นะตอนนี้ เพราะว่าผมกับพี่ต๋องก็คืออยู่จุดเสี่ยงด้วยกันทั้งคู่ ผมอาจจะเป็นแล้วก็ได้ตอนนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน พี่ต๋องอาจจะเป็นแล้วหรือเปล่าผมไม่ได้แช่งอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันยังไงก็ไว้เจอกันครับผมคลิปหน้าสำหรับนิ้วเกี่ยวลวดแล้วไว้เจอกันครับผม สวัสดีครับ